สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเข้าครัวอีกแล้ว เราจะมาจัดการเจ้าผักป่า แล้วก็ยังมีเมนูอื่นอีกด้วยนะคะไปอ้วนกันดีกว่า ก่อนจะถึงมื้ออาหารของขี้ข้าเจ้านายก็ต้องกินก่อน ผักป่าตัวนี้นะคะล้างแล้ว แถบนี้เรียกว่า cacio e pepe หรือว่า insalata di campo ก็คือสลัดแห่งท้องทุ่งนั่นเอง ราชาสลัดเลยนะนี่ อันนี้ล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกินเป็นมื้อกลางวัน และนี่คือโสมฝรั่งของเรา อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ แต่ว่าทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวต้องมาล้างอีกทีนึง อันนี้จะต้องกินเป็นมื้อเย็น ล้างไม่ทันเนาะเมื่อวานแค่กลับมาทำความสะอาดนะคะ ก็มืดแล้วอะ ดีใจมากเลย คุณป้า แบ่งไปนะคะ ไม่ถึงครึ่งอะกุ๊กอยากให้ท่านแบบเกินครึ่งเลย ท่านบอกไม่เอา เรามาลุยมื้อกลางวันกันก่อน ใส่ให้หมดแพ็คดีกว่า เกลือนะคะ อาหารถ้าเราไม่ใส่ผงชูรสนะ ใส่เกลือเม็ดนะ มันจะนัวมากนะคะ ถ้าเป็นยำแบบนี้นะ หมูสุกแล้ว ปิดแก๊ส เครื่องยำของเรานะคะ หัวหอมนะ เวลาปอกแล้วหั่นครึ่งล้างน้ำ เวลาเอามาหั่นเนี่ยช่วยลดการแสบตาได้มากเลย ผักชีจากสวน หั่นก่อน พริกขี้หนูแช่แข็งต้องเอาออกมาตอนที่มันยังแข็งอยู่เนาะ เอาออกมาหั่น ต้มมาม่าของเรา ตักหมูออกก่อนนะคะ หมูเนี้ยคั่วไว้เพื่อจะแช่ตู้เย็น เผื่อน้ำหวานอยากทำข้าวผัดทำอะไรไข่เจียวของเขา มาม่าได้แล้ว ขยับทำไมเนี่ย มาใกล้ๆ น้ำตาลทรายแดง หวานน้อยนะคะ คลุกให้เข้ากันก่อน มะนาว ลืม ปรุงจะเสร็จแล้วหันไปเห็นลูกชิ้น เฮ้ย ยังไม่ได้ลวก เส้นอืดเลยอะมัวแต่รอลูกชิ้น เบอะบะไม่เคยเปลี่ยนเลยเซ็งความขี้ลืมของตัวเองมากเลย รีบร้อนนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ผักแน่นมากอะ เส้นก็อืดแน่นมากอะ โอ้ย น่ากินเหมือนกันนะคะนี่ยำมาม่าใส่ผักป่าของเรา มาชิมกัน นี่เป็นมื้อกลางวันนะคะ มื้อกลางวันจะมีแค่กุ๊กไก่กับน้ำหวานนะ ระหว่างอาทิตย์นะคะ ใส่มะนาวไปเกือบ2ลูกใหญ่ๆ น้ำหวานชอบรสเปรี้ยว เส้นอืดไปหน่อยอ่ะ ต้องมีน้ำบ้างเนาะ ความเผ็ดลูกชิ้นปลาเนี่ย ผักป่ากับยำนี่เข้ากันมากเลยนะ อร่อย กุ๊กไก่ยกให้เป็นผักป่าที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมานะ มันมีความหอม ที่เป็นเอกลักษณ์อะอธิบายไม่ได้นะคะ กลิ่นมันหอมอวนอยู่ในปาก ทำให้นึกถึงผักกระเฉด แต่มันไม่ให้กลิ่นผักกระเฉดอะ อร่อยที่สุดแล้ว อร่อยกว่า ไอ้เจ้าผักป่าราคาแพงนั่นเองนะ พวกเนี้ยเวลาเขาขายนะคะ ขายเป็นผักสลัดรวม ราคา ถือว่าแพงแต่ก็ไม่แพงเหมือนผักอันนั้น ผักอันนั้นแพงกว่าที่มีหัวสีขาว แพงที่สุดเลย ยิ่งกินเปล่าๆนะ กลิ่นมันคลุ้งอยู่เนี้ย ชอบอ่ะ เลียนแบบพี่มิก กินมื้อกลางวันเสร็จแล้วนะคะ ต้องล้างผักชามโต ผักตัวนี้มันล้างยากนะคะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่สนุกอะในการล้าง เมื่อวานต้องเลือกใบแก่ๆ แล้วช่อมันเยอะเนาะ แต่ละช่อเดี๋ยวต้องเลือกกกใบทิ้งหมดอะ แล้วถ้าเกิดมันมีเศษหญ้า เศษรากหญ้าตามช่อของมัน เราก็ต้องเอาออกให้หมดอีก ให้ดูชัดๆนะคะนี่ตำซอกมันเนี่ย มันจะมีดิน แบบนี้ต้องเอาออกให้หมดนะ เวลากัดเข้าไปนี่ถ้ามันสกปรกนะ ขนลุกสู้อะ เหมือนกินดินกินทรายเข้าไปอะเนาะดูสิน้ำซอก จะเอาไปให้พ่อกับแม่นะคะ กูไก่อะชอบเก็บมากเลยนะผักป่า เก็บที่มันเพลินสนุกมากเลยแต่ทำความสะอาดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> มีคนช่วยแบ่งเบาการทำความสะอาดแล้วไปที่รักนี่นะวาดนะ
Mm? Mm.
พี่มิกจะไปบ้านพ่อกับแม่พอดี เราเหลือแค่พอกินแบบว่ามื้อนี้พอ เดี๋ยวไปหาอีกครั้งหน้าก็กระจายกระจายออกไป Amore mi dai sale นี่สำหรับมื้อเย็นนะคะ ตูดไก่ ที่รักชอบกินตูดไก่ไหม
Ma è uguale, io non è il mio boccone preferito.
เกลือนะคะ โรยลงไปจะเรียงสวยทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเพราะยังไงเดี๋ยวก็ต้องคลุกอยู่ดีอ่ะ ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะเพราะว่าไก่เนี่ย เอ้ยเกลือ <laughs> พูดผิด เวลาเราอบไก่เกลือเนี่ยมันก็จะละลายกับน้ำบ้างนะน้ำที่มันออกมาจากไก่นะคะ ระหว่างอบเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีน้ำไหลออกมา ดูดิดูดิขน ไม่มีครั้งไหนที่ซื้อไก่มาแล้วไม่ต้องมาถอนขนนะที่นี่นะ จะนิดหน่อยจะมากมันต้องมีติดมาไม่เอี่ยมเหมือนบ้านเรานะคะแต่สะอาดนะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาแนะนำเลยนะเวลาที่ซื้อไก่มาเขาไม่ให้ล้างนะเอาออกมาจากแพ็คเนี่ยให้ทำอาหารเลยนะคะ อ่ะมาเรียงใหม่ คลุกเกลือแล้วก็เรียง ดีใจนะคะที่ไก่คลุกเกลือเข้าเตาอบของกุ๊กไก่เนี่ยมีน้องเอาไปทำแล้วบอกว่าออกมาอร่อยนะดีใจนะคะที่คลิปของตัวเองพอมีประโยชน์บ้าง อ้าวแล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะกุ๊กไก่อบไฟแรงสุดตลอดเลยนะอบไก่นะคะ เชอรี่เดี๋ยวแม่ปิดเตาอบก่อน มานี่มานี่ เงียบเงียบเงียบอีกสองตัวนั้นมันกินแล้ว กิน เชอรี่เขายังไม่ได้กินมื้อกลางวันเลยหนูกินแล้วนะลูก แล้วหนูก็หูดีด้วยนะเนี่ย มานี่มานี่อย่าดมเดี๋ยวเขาขู่เอาวางห่างเขานี่ เดี๋ยวเขาหันมางับหัวเราหรอก Amore, se vuoi limone c'è qui.
Mhm. Sì, un po' mi ci vuole.
ใหญ่มากอะนะ
Mm. È bello.
สวยด้วย
Mm.
น้ำหวานกับพี่บิ๊กชอบมากเลยนะ เจ้าโสมฝรั่งเนี่ย
Bello.
ไก่ของเราน่ากินมากๆ เหลืองหอม ไก่อบเกลือเนี่ยนะ เป็นอะไรที่ง่ายสุด เบสิกสุด แล้วก็ออกมาอร่อยสุดด้วย
Buon appetito. Pollo è buono. Mm. A mangiare, guarda.
ไม่หิวอ่ะ
No, ma l'appetito viene mangiando, eh. Anch'io non ho fame quando mi metto a sedere, però andavo via a mangiare mi viene l'appetito. <laughs> Ci credi?
Hai fame sempre, diciamo. <laughs> ใช่ไหม
Mm.
โอ้นักชิมของเรา acting นี้ไม่ได้สอนไม่ได้อะไรนะ เป็นเองนะเนี่ย ธรรมชาติมาก อันนี้ของเมีย posso mettere qua io?
Qui?
Qui, qui, proprio qui. Grazie.
Ma ah, piglia la seggiolina.
ใช่ มีเก้าอี้ตกปลานะคะ นี่
E non la condisci?
ไม่ นางสุภาพมากเลยอะ
Oppa!
ตูดนี่ไง
Mangia, mangiano.
ที่นี่เขาสับไก่ขาย เขาจะสับเป็นครึ่ง ขายแพ็คละครึ่งตัว ดูนะ ครึ่งหนึ่งของตูดที่มันหายไป <laughs> ความจริงมันไม่ใช่ตูดแต่มันเป็นตรงที่เสียบหางไก่อะเนาะ หางไม่ใช่ตูดไก่ มันคือหางไก่ Questa è la coda, non è sedere.
Mm.
Questo è il migliore. Mi diceva sempre tuo babbo.
Se ti gatto, sì.
Ha ragione, babbo. อร่อยมาก มีนักชิมกินล่อนะ มันต้องอยากอะ คมมากยอด
Mm?
Poi bisogna mangiare così.
กำลังจะนั่งให้มันสุภาพ ไม่สะดวกเลย ลาคุณผู้ชมดีกว่า เดี๋ยวค่อยทางขากินใหม่ เดี๋ยว si saluta tutti andiamo เอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ็บตรูด